เฮ้ยมึงอย่างเงี้ยเหรอวะไอเห็ด
เออเออใช่ทำไมหรอ
เบื่อขี้หน้ามึงจริงเลยวะ
อ๋อ อืมฉันก็เริ่มเบื่อขี้หน้านายแล้วเหมือนกัน
อ้าวเฮ้ยพูดอย่างงี้เอาไงวะ
อุ้ยอุ้ย
หาเรื่องเหรอไม่โดนหรอก
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ฮะมึงมีตังค์วะมึงส่งมาเดี๋ยวนี้นะ 20อ่ะ
อืม ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
เฮ้ยแม็กทำไรอ่ะ
อะไรเปล่าไม่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
ก็เห็นอยู่ว่าแกจะถ่ายเงินป๊อปอ่ะ
อะไรไม่ได้ถ่ายสักหน่อยก็แค่ขอยืมอ่ะ
ทำแบบนี้มันไม่ดีเลยนะเว้ย
โอ้ก็ได้วะเห็นกับว่าเป็นแฟนเพื่อนนะเนี่ย เอ้ยไปละเจอกันเจอกัน ฝากไว้ก่อนนะมึงฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
อุ้ย เออโอเคโอเค
แกไม่เป็นไรใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณนะ
อืม
นี่เฮดเฮด
ฮะมีอะไรเหรอ
เฮ้ย แกยังไม่มีชุมนุมอยู่ใช่ปะ
เออยังทำไมเหรอ
อยู่ชุมนุมเดียวกับเราไหม
อืมได้สิได้สิ
เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะ
อ่าได้ได้ได้
โอเค
เอ่อขอบใจนะที่ชวนเราอ่ะ
จ้า
โหป๊อปนายจัดเองเลยเหรอ
อืมใช่
สุดยอดเลยอ่ะ
อืมก็ชมเกินไปนะบางที
อย่างหรูอ่ะ <laughs> ดูดีมากเลย
โอเค แล้วเรียนวันนี้เป็นไงบ้าง
อืมก็สนุกดีนะ
อืมของเรานี่ แย่มากเลย
ทำไมอ่ะ
วันนี้พ่อเราก็มาถามว่าการเรียนเป็นไงบ้าง
แล้วนายเอาเกียรติให้พ่อนายดูหรือยัง
อืมอืมเอาให้ดูแล้ว
เกียรตินายเป็นไงบ้าง
อืมก็ดีนะ
<laughs> จริงหรือเปล่า
จิตจริงจริง แล้วเราเกรดทอฝันล่ะเป็นไงบ้าง
อืมเราได้เกรดสี่อ่ะ
อืมทุกวิชาเลยเหรอ
ได้ที่หนึ่งของระดับชั้น อืมทุกวิชาเลย
เก่งเกินไปแล้ว
อืมขอบคุณนะ
อืมฮึ แล้วแฟนเธอจะไม่มาเจอเหรอเนี่ย
น่าจะไม่นะ คงกลับบ้านไปแล้วอ่ะ
อืมฮึถ้ามาเจอสภาพนี้เราได้ตายแน่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราช่วย แค่กินข้าวกันเอง
อืมกินข้าวเนี่ยนะโรแมนติกขนาดนี้เลย
<laughs> ก็นายเป็นคนจัดอ่ะ
อ๋ออ๋อลืมไปโทษทีโทษที ทอฝันได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้ไหมอ่ะ
ก็ไม่ได้กลิ่นนะ เฮ้ยไอเชี่ยเห็ด ตั้งแต่ที่เหตุระเบิดห้องเราไฟไหม้ตอนนั้นน่ะเราก็ต้องจ่ายค่าเสียหายเยอะมากคอนโดเราตอนนี้ก็ปรับปรุงมาได้สักระยะแล้วเนี่ย แล้วรัฐบาลเราก็มีงบประมาณเพิ่มก็เลยปรับปรุงหมู่บ้านพวกเราใหม่หมดเลย ส่วนเราก็ย้ายมาอยู่บ้านแพรแพรอะเป็นเพื่อนสนิทเราเองเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาลแล้วอะ ก็เลยขอมาพักที่บ้านชั่วคราวก่อนที่คอนโดยังสร้างไม่เสร็จอะ
โอ้ย โอ้ยเช้าแล้วเนี่ย ท้อฝันท้อฝันท้อฝันตื่นเร็ว
อื ม ยังง่วงอยู่เลยอ่ะ
อ่าตื่นแล้วตื่นเร็วไปอาบน้ำก่อน
ขอนอนต่ออีกสักนิดนะ
ตื่นตื่น อ่าได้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 งั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะ
อืมอาบเสร็จเดี๋ยวเราไปอาบต่อ
อ่าโอเคโอเคโอเค อืมอืมอืมเฮ้ย ใกล้สายแล้วนี่ว่า ท้อฝันตื่นเร็วตื่นตื่นตื่นจะสายแล้วเนี่ย
อืมขอต่ออีกแป๊บนึง
ตื่นเร็ว โอ้ยอีกแป๊บนึงเนี่ยจะสายแล้วเนี่ย
นะอีกแป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวนะ
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเคอีกแป๊บเดียวนะ
อืม
อ๋อได้ได้ได้อืม โอ้ย เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยงแล้วนี่หว่า โอ้โห ยังไม่ตื่นอีกเนี่ยโอ้ย สายแล้วเนี่ยบอกขออีกนิดนึงอีกนิดนึงเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้เที่ยงแล้วอีกนิดนึงอีกนานไหมเนี่ย โอ้ย ทอฝันตื่นได้แล้วเที่ยงแล้วนะ
อีกแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
ทอฝัน โอ้ยเดี๋ยวสักพักอีกแป๊บนึงไปเย็นเลยไหมเนี่ย
รู้สึกมึนๆนิดหน่อยอ่ะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปวาดรูปวันนี้เสร็จเราไปกันเลยนะ
อืม
ได้สัญญาแล้วนะ
สัญญา
โอเคโอเค
อ้าว เอ้า6 โมงเช้าแล้วนี่ แพ้ไปแล้วรีบแต่งตัวไปโรงเรียนกัน
6 โมงเช้าอะไรล่ะเนี่ย6 โมงเย็นแล้วบอกอีกนิดนึงอีกนิดนึงตั้งแต่ตอนเช้ายันตอนเที่ยงแล้วพอตอนเที่ยงก็บอกอีกนิดนึงอีกนิดนึงพอมาปลุกเนี่ยก็ไม่ตื่นแล้วพอตอนเนี้ยมัน6 โมงเย็นแล้ว มาตื่นอะไรตอนนี้เนี่ยตื่นพรุ่งนี้เลยไหมเอาไหมเอาไหม
งั้นนอนต่อเลยละกัน
เอ้า
เอ้ยใส่แล้ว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  เออ
อืม
เอ้าอีฟ
อ้าว อ้าวสวัสดีกัน
มีอะไรหรือเปล่า
เอ้ย กันแกมีชุมนุมอยู่หรือเปล่า
ชุมนุมเหรอ ยังไม่มีเลยอ่ะมีอะไรหรือเปล่า
อ๋องั้นมาอยู่ชุมนุมด้วยกันเปล่า
ชุมนุมอะไรเหรอ
ชุมนุมคอมพิวเตอร์อ่ะ
คอมพิวเตอร์เหรอได้สิเอาเลย ขอบคุณมากนะที่ชวนเราอ่ะอืมตรงนี้เราไม่ค่อยได้มาเรียนด้วยแหละ
อ๋อไม่เป็นไร
อืมอืมขอบคุณมากนะงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนเรามีธุระนะ
โอเคบ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบาย เอาไอ้ป๊อปชิบหายหมดแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
ไอ้เคนตามล่าตัวมึงอยู่ไอ้เคนกับไอ้แม็กอะ
เออชิบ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 หายแล้วปะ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 กูยิ่ง
ไปดิมึงหนีเถอะเดี๋ยวรอให้แล้วมึงก็หนีไปเลย เอามาตามกูมา
ไอ้เชี่ยเออ เริ่มกลัวแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้แม็กอยู่ป๊อปมึงหนีไปก่อน
ไอ้แม็ก เออเออเออ
ตรงนี้ไม่ปลอดภัย
ไม่ขออะไรให้ดี ไปกว่านี้ ทุกนาทีที่ฉันมีจึงดีพอและพอใจ กับความรักที่ฉันมีเธอเป็นคนรัก สู่ความดีที่ฉันโชคดีได้รับมัน และทุกวันที่ชีวิตฉันนั้นมันช่างมีความหมาย
เฮ้ยไอ้เคน มึงรู้เรื่องอะไรยังวะ
เรื่องอะไรวะ
เรื่องแฟนมึงกับไอ้เห็ดอ่ะ
ฮะ มาทำเชี่ยอะไรอีกอะ
ก็แบบว่าไอ้เห็ดอ่ะมันไปทำกับข้าวให้แฟนมึงเว้ยใช่ปะแล้วมันก็ไปทำคอนโดบึ้มก็ที่ซ่อมอยู่เนี่ยก็เพราะไอ้เงี้ยแหละไอ้เพราะไอ้เห็ดเนี่ยแหละ
เพราะไอ้เห็ดเหรอ
เออ
ทำไมแฟนกูไม่บอกอะไรเลยวะ
แฟนมึงจะกล้าบอกได้ไงวะถามจริง
แม่งเอ้ยเดี๋ยวเย็นนี้เวลาตัวไอ้เห็ดเลยปะกูเริ่มหัวร้อนแล้ว
เออได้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 
เอาไอ้ป๊อปชิบหายหมดแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
ไอ้เคนตามล่าตัวมึงอยู่เคนกับไอ้แม็กอะ
เออชิบหายแล้วปะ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 กูรีบ
ไปดิมึงหนีเถอะเดี๋ยวรอให้แล้วมึงก็หนีไปเลย
โอเคเออ
เอามาตามกูมา
เริ่มกลัวแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้แม็กอยู่ป๊อปมึงหนีไปก่อน
ไอ้แม็ก เออเออเออ
ตรงนี้ไม่ปลอดภัย
อืมอย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะไอ้สองตัวไปแก กูได้ยินหมดด้วยแล้วกูก็เห็นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนกู
เฮ้ย เราว่าถ้าเกิดเราวิ่งกันอย่างเงี้ยไม่น่ารอดหรอก เอางี้ดีกว่า
อืม
มึงหนีไปเดี๋ยวกูดักรอให้
เออเออขอบใจมากไปละ
เออ เอาไปถึงบ้านนะเว้ย
เออ
เฮ้ยมาอย่างว่า เกี่ยวมาแล้วหนีก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมึงอ่ะเฮ้ย
ไม่เอามึงอะไรอะกูไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
เออกูบอกให้มึงหยุดก่อนไงบอกให้มึงหยุดก่อนมึงหยุดเดี๋ยวนี้หยุดมึงหยุดวิ่งมึงจะหยุดไม่หยุดกูฟาดมึงนะเอาดิ
กูไม่รู้เรื่อง ปล่อยกูไป ไม่ ไม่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 
หยุด
เฮ้ย เคนมีอะไรหรอ
เออเฮ้ยเชี่ยหายไปไหนแล้ววะ
กูอยู่ตรงนี้
ไปแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว
ยุ่งเลยกับแฟนกูนักหนาไว้สัตว์
มึงบอกกูมามึงบอกกูมามึงบอกกูมาไอเห็ดอยู่ที่ไหนมึงบอก
อย่าทำ อย่าทำกู
มึงบอกกูมาถ้ามึงไม่บอกกูตีมึงอย่างนี้แหละเอาดิเนี่ยตีเนี่ยเนี่ย
โอ๊ย อยากรู้ อยากรู้ไปถามมันเองกูไม่รู้เรื่อง
บอกกูมามึงจะบอกไม่บอกนะ
ไม่รู
บ้อกกูมาบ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 อกกูมา
กูไม่รู้ กูบอกไม่อ้อย
บอกกูมา
โอ๊
มาบอกกูมา
ยเจ็บ
บอกกูมา
เจ็บโอ๊
อืมบอกมึงบอก
ย โอ๊ยโอ๊ย
เออ
เฮ้ยแม็กทำไรอ่ะ
อะไรเปล่าไม่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
ก็เห็นเห็นอยู่ว่าแกจะถ่ายเงินป๊อปอ่ะ
อะไรไม่ได้ถ่ายแล้วหน่อยก็แค่ขอยืมอ่ะ
ทำแบบนี้มันไม่ดีเลยนะเว้ย
โอ้ก็ได้วะเห็นกับว่าเป็นแฟนเพื่อนนะเนี่ย เอ้ยไปละเจอกันเจอกันฝากไว้ก่อนนะมึงฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
โอเค
มันไม่เป็นไรใช่ปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณนะ
อืม คราวหลังก็อย่าให้มันแกล้งดิ
งั้น โอเค โอ้ยมึงปล่อยกูดิ ซ่อนไหนดีวะเนี่ยทางนั้นแล้วกัน
เฮ้ยมึงเก่งจะหนีเหรอวะ
เคน
ลูกผู้ชายมาวัดกันเลยดีกว่ามาตัวต่อตัวยุ่งเลยแฟนชาวบ้านวะ
ขอโทษ เอาวะสู้สู้ไอ้เคนมึงตาย
ไม่รู้ว่าควรเริ่มต้นที่ตรง ไหน เพราะว่าความประทับใจมันมากมายเหลือเกิน อยากจะมีคำพูดดีๆสักหมื่นพัน สื่อความหมายด้วยท่วงทำนองจากใจฉัน ว่าทุกวัน ฉันรู้สึกโชคดี สักเท่าไร คือความรู้สึก รัก และถูกรักนั้นมันยิ่งใหญ่ ใครคนหนึ่งรับรู้ได้ และเขาก็ซาบซึ้งใจ ขอบคุณที่เติมฉัน ให้เต็มด้วยรักรักของเธอ ขอบคุณที่เติมฝัน ให้กันจนมันกลายเป็นจริงวันนี้ขอบคุณทุกคำรัก ที่บอกฉันผ่านยิ้ม ที่แสนดี ถึงวันนี้ ชีวิตทั้งหมด ของฉันเติมเต็มด้วยรักเธอ ไม่ขออะไรให้ดี ไปกว่านี้ ทุกนาทีที่ฉันมีจึงดีพอและพอใจ กับความรักที่ฉันมีเธอเป็นคนรัก สู่ความดีที่ฉันโชคดีได้รับมัน และทุกวันที่ชีวิตฉันนั้นมันช่างมีความหมายขอบคุณที่เติมฉัน ให้เต็มด้วยรักรักของเธอ ขอบคุณที่เติมฝัน ให้กันจนมันกลายเป็นจริงวันนี้ขอบคุณทุกคำรักที่บอกฉันผ่านยิ้ม ที่แสนดี ถึงวันนี้ ชีวิตทั้งหมด ของฉันเติมเต็มด้วยรักเธอ ขอบคุณที่เติมฉัน ให้เต็มด้วยรักรักของเธอ ขอบคุณที่เติมฝัน ให้กันจนมันกลายเป็นจริงวันนี้ ขอบคุณทุกคำรัก ที่บอกฉันผ่านยิ้ม ที่แสนดี ถึงวันนี้ ชีวิตทั้งหมด ของฉันเติมเต็มด้วยรักเธอ ชีวิตของฉัน นั้นเต็มด้วยรักเธอ